เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมค่ะว่าไวน์บ๊วยอุเมะชูของป้าหมูจะมีรสชาติที่อร่อยขนาดไหน นี่นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ กลิ่นหอมมากค่ะ โอ้โห เพื่อนๆ รสชาติร้อนแรง อร่อยมากบอกเลย สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ มีสมาชิกถามกันเข้ามามากเลยนะคะว่าบ๊วยที่เราเอามาทำไซรัปหรือว่าเอามาทำอุเมะชูเนี่ย เราจะเอาไปแปรรูปอย่างไรได้บ้างนะคะ วันนี้ป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์บ๊วยอุเมะชูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ โหลนี้ป้าหมูหมักปีหกห้านะคะ เนี่ยเขียนไว้จนตัวหนังสือมันเลือนละ ปีนี้หกเจ็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บน้ำก่อนนะคะ แล้วเราจะเอาตัวบ๊วยไปแปรรูปนะ กินแบบหอมอบอวนมากเพื่อนๆบอกเลย กลิ่นมันรันจวนสุดๆ เนี่ยป้าหมูจะเก็บน้ำที่เราดองไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอย่างอื่นนะนี่นะคะ บ๊วยที่เราทำอุเมะชูนะคะ ป้าหมูเอามาห้าร้อยกรัมนะคะ ก็คือครึ่งกิโลนะ เดี๋ยวเราจะมายีนะคะ เพื่อนๆเนี่ย หอมมากเลย เราจะต้องยีก่อนนะคะ เนี่ยเนื้อแน่นมากเพื่อนๆ เนี่ยเรายีแบบนี้นะเนี่ยเนื้อแน่นมากเลยป้าหมูหมักไปนะ คือเนื้อแน่นเพื่อนๆเลือกบ๊วยที่ลูกใหญ่หน่อย เวลาไปทำอุเมะชูนะ โอ้ยกลิ่นหอมมากเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะยีให้ครบทุกลูกก่อนนะคะ จากที่เรายีบ๊วยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะบ๊วยครึ่งกิโลนะ เป็นบ๊วยอุเมะชูที่เราแยกน้ำแล้วก็เอาบ๊วยออกมานะคะวันนี้เราจะแปรรูปเป็นไวน์บ๊วย โดยใช้บ๊วยที่มาจากการดองอุเมะชูนะคะ แล้วก็ใช้ไซรัปน้ำบ๊วยเข้มข้นของติ่งฟงแบบนี้หนึ่งขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้น้ำหนึ่งลิตรเทลงหม้อต้มค่ะ เปิดเตาได้เลย ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะคะ เราจะเทบ๊วยที่เรายีไว้เมื่อกี้นี้ลงไปนะ เทลงไปหมดเลยค่ะ นี่กลิ่นหอมมากเลยเพื่อนๆ เราเทบ๊วยลงไปเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลเทลงไปค่ะ น้ำตาลทรายแดงเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆไม่เอาโอทึงนะ เทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆรีบคนนะ เดี๋ยวน้ำตาลมันติดก้นหม้อมันจะเหม็นไหม้นะ อันนี้เราจะไม่ต้มนานนะคะ เราคนจนน้ำตาลทรายละลายเนี่ย เราก็ปิดเตาได้เลยนะ นี่นะคะ ตอนนี้เราคนจนน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ เราปิดเตาได้เลย กลิ่นหอมไปทั่วบ้านเลยค่ะ ตอนนี้ป้าหมูปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักให้น้ำที่เราต้มบ๊วยนะคะ ลดอุณหภูมิลงหน่อยนะคะ เราถึงจะมาทำในขั้นตอนต่อไปได้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆเราชมค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พักจนน้ำต้มบ๊วยของเราอุณหภูมิลดลงเยอะแล้วนะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมไซรัปบ๊วยของติ่งฟงนะคะ เป็นตัวนี้นะ เราจะใช้หนึ่งขวดเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ไซรัปบ๊วยของติ่งฟงนะ ตัวนี้จะมีเนื้อบ๊วยผสมด้วยนะคะ เทเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ ป้าหมูจะเติมน้ำส่วนที่เหลือนะ เราเติมเป็นน้ำดื่มนะคะ ห้าลิตรนะ เพื่อนๆเทลงไปเลย เราใช้น้ำดื่ม ห้าลิตรนะคะ เพราะว่าตัวไซรัปบ๊วยของติ่งฟงนะ มีความเข้มข้นสูงนะเพื่อนๆ เราใช้น้ำที่ ห้าลิตรนะคะ แล้วก็น้ำที่เราเอามาต้มบ๊วยอีกหนึ่งลิตรเป็นหกลิตรนะ ตอนนี้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ กลิ่นหอมมากเพื่อนๆแบบกลิ่นแบบรันจวนนะ ยังไม่ได้แบบหมักเป็นไวน์นี่ก็เมาแล้วนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าตัวบ๊วยอุเมชูมันมีแอลกอฮอล์นะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวป้าหมูจะเทสยีสต์นะคะ จะตักน้ำใส่ชามแยกไว้นะคะ ป้าหมูใช้เป็นยีสต์ทำไวน์นะคะ ตัวนี้ให้แอลกอฮอล์ค่อนข้างดีนะ เราใช้ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใช้ช้อนตวงแบบนี้นะ เทลงไปในชามที่เราแยกน้ำไว้นะคะ เราเทลงไปเพื่อนๆก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันแบบนี้ เราจะพักให้ยีสต์ทำงานก่อนนะ ระหว่างที่เรารอยีสต์ทำงานนะเพื่อนๆ เราจะเทน้ำลงถังหมักก่อนนะ ยีสต์ทำไวน์มันจะขึ้นฟูค่อนข้างช้านะคะ ไม่เหมือนยีสต์ทำขนมปังนะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ มันอาจจะใช้เวลาถึง สองถึงสาม นาทีนะคะ ก็ให้มันขึ้นฟูดีเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเทน้ำลงถังหมักก่อนค่ะ เราจะเทหมักลงไปทั้งเนื้อเลยนะคะ เทลงไปหมดเลย ถังที่ป้าหมูใช้งานนี้คือแปดลิตรนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยีสต์ของเราก็ขึ้นฟูดีแบบนี้เลยนะคะ ถ้ายีสต์หมดอายุเนี่ยดูง่ายมากนะคะเพื่อนๆ น้ำที่เราเทสยีสต์มันจะใสนะ ผงยีสต์ที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันจะตกลงไปก้นถ้วยนะคะ แต่ถ้ายีสต์ขึ้นฟูแบบเนี้ยเพื่อนๆเทลงถังหมักได้เลยค่ะ เราเทยีสต์ลงไปได้เลย เทยีสต์เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆปิดฝาก่อนนะคะ เราเขย่าถังก่อนนะ เขย่าถังเสร็จเพื่อนๆคลายฝาถังออกครึ่งเกลียวแบบนี้ให้เขาขยับได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะติดสติกเกอร์ไว้ค่ะ ไวน์บ๊วยอุเมะชูนะป้าหมูหมักวันที่สามเดือนสามปีหกเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักในอุณหภูมิห้องสองสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตนะว่าหมักไวน์บ๊วยอุเมะชูไปแล้ว สองสัปดาห์จะมีรสชาติที่เราพอใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์บ๊วยอุเมะชูนะคะ ระยะเวลาในการหมักทั้งสิ้นนะคะ สิบห้าวันนะ หมักสองสัปดาห์นี้เพื่อนๆคือ รสเข้มข้นมากเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะป้าหมูหมักสิบห้าวันเนี่ย ยีสต์ยังทำงานอยู่เลยเห็นไหม เนี่ยยังมีพายน้ำเต็มถังแบบนี้เลยนะ เนี่ยดูสิเห็นไหม ยีสต์เขาทำงานได้ดีมากเลยนะคะ ขนาด สิบห้าสิบหก วันแล้วเนี่ย พายน้ำยังวิ่งขึ้นแบบนี้อยู่เลย แต่ว่าเราชอบรสชาติในตอนนี้แล้วนะคะ ป้าหมูก็จะทำการกรองกากแล้วก็น็อกยีสต์เลยนะ เพราะว่าบ๊วยอุเมะชูนะคะ เป็นบ๊วยที่เหลือจากการดองเหล้าบ๊วยนะ มันมีแอลกอฮอล์อยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ พอเรานำมาทำไวน์นะ แอลกอฮอล์มันค่อนข้างสูงนะ ป้าหมูก็หมักที่ สิบห้า วันกำลังดีนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองกากเลยค่ะ เรากรองผ่านกระชอนได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็กรองกากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เปิดเตาได้เลย วันนี้เราจะไม่ เติมน้ำตาลเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่าความหวานกลมกล่อมพอดีเลยนะ ป้าหมูหมักสิบห้าวันเนี่ยเพื่อนๆทำตามได้เลยนะ เราจะน็อกยีสต์ที่สี่สิบองศานะคะ ใครที่ยังไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ สามารถสั่งซื้อที่ป้าหมูได้นะ ป้าหมูมีจำหน่ายตัวที่ใช้สอนเลยนะคะ เราจะเปิดเครื่องที่ตัว เอ็ม นะ เปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้ เราจะวัดอุณหภูมิด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ กดลงไปเลย นี่นะคะ การใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะเพื่อนๆจะต้องคนน้ำไวน์ไปด้วย เพื่อให้ไอร้อนมันขึ้นมานะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิของเราเนี่ยมันเป็นระบบอินฟราเรดนะเพื่อนๆมันจับด้วยความร้อนนะ เราจะต้องคนน้ำไวน์ไปด้วยค่ะ เราจะน็อกไวน์แค่สี่สิบองศาค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตอนนี้ป้าหมูวัดได้ที่ สี่สิบจุดหนึ่ง นะ เราจะปิดเตาเลย ป้าหมูปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะน็อกยีสต์ที่ สี่สิบ องศาเท่านั้นนะ เพื่อนๆจะต้องยกไวน์ออกจากเตาทันทีนะคะ เพราะว่า เตายังมีความร้อนอยู่นะคะ ไวน์มันอาจจะอุณหภูมิขึ้นสูงถึง ห้าสิบ องศาได้นะ เราจะพักให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้เราก็พักจนไวน์บ๊วยอุเมชูเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ เพื่อนๆจะต้องมั่นใจว่าไวน์เป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะคะ ถึงจะเทลงถังบ่มนะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังบ่มได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เทไวน์ลงถังเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบนี้สูตรนี้ป้าหมูทำเยอะนะ มันจะได้ประมาณแปดลิตรเลยนะคะ ตัวนี้นะ ป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์สองขั้นตอนนะคะ โดยการเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือสาร เค เอ็ม เอส ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะมันเป็นสารคงสภาพนะ มันจะช่วยทำให้ไวน์ของเรานะคะ สีสวยนะคะ แล้วก็รสชาติจะไม่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าที่เราทำนะ ใครที่สั่งซื้อสารเสริมจากป้าหมูไปจะได้ช้อนแบบนี้ไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราได้ถังละสี่ลิตรนะคะ ป้าหมูจะใช้ สองช้อนแบบเนี้ยพอดีพอดีไม่ไม่พูนมากนะ ใส่ลงไปในถังได้เลย นี่นะคะ มันทำให้ไวน์ของเราใสเร็วขึ้นด้วยนะเพื่อนๆนี่นะคะ สองช้อนนะคะไม่ต้องเต็มแบบนี้ ใส่ลงไปเลยใส่เพียงแค่นี้นะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวจะมีสารตกค้างนะคะ ทำเสร็จเพื่อนๆก็อย่าลืมเขียนสติกเกอร์มาติดไว้ด้วยนะป้าหมูก็เอาสติกเกอร์มาติดไว้นะคะไวน์บ๊วยอุเมะชู ทำวันที่สามเดือนสามปีหกเจ็ดนะคะ เราใส่สาร เค เอ็ม เอส ลงไปเนี่ยเพื่อนๆปิดฝาถังให้สนิทได้เลยเดี๋ยวป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องค่ะประมาณเจ็ดวันเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าไวน์บ๊วยอุเมะชูของเรารสชาติจะเป็นที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์บ๊วยอุเมะชูนะคะหลังจากที่เราบ่มมาได้แค่ห้าวันนะเพื่อนๆนะความใสมันยังใสได้อีกนะคะเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มพอสมควรนะประมาณสองสัปดาห์นะคะมันถึงจะใสเพิ่มนะ ไวน์บ๊วยอุเมะชูนะคะที่ป้าหมูบ่มมาได้ห้าวันนะ มันยังมีการตกตะกอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก้นถังเนี่ยก็คือเป็นตะกอนทั้งหมดนะแต่ว่า ตัวน้ำนี่นะคะมันยังไม่ใสพอนะเพราะว่าเราเพิ่งบ่มไปเพียงแค่ห้าวัน เราจะต้องใช้เวลาในการบ่มเพิ่มค่ะเพื่อนๆการบ่มก็คือการตั้งนิ่งๆอยู่ในถังนั่นแหละค่ะน้ำมันจะค่อยๆใสขึ้นนะคะ ไวน์อุเมชูนะคะเพื่อนๆเรียกร้องกันเข้ามามากเลยนะคะป้าหมูก็เร่งถ่ายทำแล้วก็จะมาตัดต่อคลิปให้เสร็จไวๆนะคะจะได้ on air นะ ป้าหมูก็จะใช้เวลาบ่มเพียงแค่ห้าวันนะคะเพราะว่าการบ่มมันไม่ได้ยากนะคะก็คือตั้งทิ้งเอาไว้เฉยๆอ่ะนะ ประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยเขาก็จะใสขึ้นขวดนี้คือไวน์บ๊วยอุเมชูนะที่เราบ่มมาห้าวันนะคะ ส่วนตัวนี้คือไวน์แอปเปิลเพื่อนๆดูเห็นไหมตัวนี้ใช้เวลาในการบ่มค่อนข้างยาวนานนะคะ ตัวนี้เป็นไวน์แอปเปิลนะคะป้าหมูบ่มมาได้หนึ่งเดือนนะก็คือตัวที่อยู่ในถังนะคะที่เราเทออกมา เห็นไหมคะ น้ำมันใสกิ๊กแบบนี้เลย ก้นขวดก็ไม่มีตะกอนนะคะเพราะว่าเราบ่มในถังจนได้ความใสแล้วแล้วเราก็เทเก็บในขวดแบบเนี้ยเห็นไหมคะมันก็จะได้ความใสเพิ่มเติมเพื่อนๆขวดนี้ก็เหมือนกันค่ะเรา เทใส่ขวดไว้แบบเนี้ยเราตั้งในอุณหภูมิห้องเลยเขาก็จะค่อยๆตกตะกอนไปจนได้น้ำไวน์ที่ใสแบบนี้นะคะ ถามว่าแบบนี้ดื่มได้ไหมดื่มได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยดื่มได้ แช่ตู้เย็นแล้วก็ดื่มได้แบบอร่อยเลยนะ แต่ถ้าเราอยากจะนำไปเป็นของขวัญของฝากนะคะหรือว่าเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องบ่มให้ได้น้ำที่ใสแบบนี้ค่ะแล้วก็หาขวดสวยๆมาเทเก็บไว้ การบ่มไวน์มันยังช่วยทำให้รสชาติไวน์ของเราอ่ะมีความกลมกล่อมมากขึ้นนะคะเราเพิ่งหมักเสร็จเนี่ยรสชาติมันอาจจะอร่อยในระดับหนึ่งเลย แต่หลังจากการน็อกไปแล้วนะคะ เราบ่มในถังและปล่อยให้ตกตะกอนนะคะ แล้วก็ย้ายมาใส่ขวดเนี่ย เราบ่มไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ย ไวน์มันจะมีความกลมกล่อมขึ้นนะคะ เพื่อนๆเคยได้ยินไหม ไวน์ยิ่งบ่มนานยิ่งอร่อยนะคะ ป้าหมูจะมาสอนให้เพื่อนๆเก็บไวน์ลงขวดโดยการเติมสารโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ ตัวนี้เป็นเม็ดแท่งๆเหมือนป้องอ้อยนะคะ เห็นไหม สารตัวนี้นะคะ มันช่วยเรื่องฆ่ายีสต์โดยเฉพาะเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าการทำไวน์นะคะ ยีสต์มันอาจจะตื่นกลับมาทำงานได้อีก เวลาที่เราจะเก็บไวน์ลงขวดนะคะเพื่อนๆ เหมือนตัวเนี้ยป้าหมูก็เติมซอร์เบตลงไปก่อนที่จะเก็บลงขวดเห็นไหมคะ ถ้ายีสต์ตื่นกลับมาทำงานเนี่ย มันก็จะเป็นฟองอากาศค่ะ มันก็จะเป็นพายน้ำนะ ก็คือ sparkling wine แต่ว่าเราอยากจะเก็บในระยะยาวเนี่ย เพื่อนๆ เติมโพแทสเซียมซอร์เบตลงไปเลย ขวดขนาด สามร้อยถึงห้าร้อยมิลลิลิตร เราจะเติมที่หนึ่งช้อนน้ำเงิน ใครที่สั่งซื้อสารจากป้าหมูไปจะได้ช้อนน้ำเงินแบบนี้ไปด้วย เราจะเติมแค่หนึ่งช้อนนะคะ นี่นะคะ ตักหนึ่งช้อน ใส่ลงไปในขวดเลย เห็นไหมคะ สารก็ตกลงไปนอนก้นขวดแล้ว เราก็เทไวน์ลงขวดไปได้เลยค่ะ เทไวน์ลงขวดเลยยกเบาๆนะคะ ตะกอนจะไม่ขึ้นมาด้วยเราเทไวน์ลงขวดเรียบร้อยเพื่อนๆปิดฝาขวดให้สนิทเลยนะ เขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้นะคะ และเราจะวางบ่มในอุณหภูมิห้องเนี่ย บ่มต่อยาวๆเลยค่ะ บ่มจนกว่าเราจะเห็นน้ำที่ใสแบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมค่ะว่าไวน์บ๊วยอุเมะชูของป้าหมูจะมีรสชาติที่อร่อยขนาดไหนนี่นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ กลิ่นหอมมากค่ะ โอ้โห เพื่อนๆ รสชาติร้อนแรง อร่อยมากบอกเลย ตัวนี้คือมันได้แอลกอฮอล์เพิ่มกว่าไวน์ปกตินะคะ เพราะว่าเราใช้บ๊วยอุเมะชู เป็นบ๊วยที่เหลือจากการดองเหล้าเนี่ย มาผสมในการทำไวน์ มันจะมีแอลกอฮอล์อยู่ในบ๊วยอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นค่าแอลกอฮอล์มันจะเพิ่มกว่าปกติ อย่างไวน์ทั่วไปที่เราทำนะคะ ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ นะ ได้อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ว่าไวน์บ๊วยอุเมะชูเนี่ย มันจะได้แอลเกินนั้นค่ะ เดี๋ยวป้าหมูจะให้ดู วันนี้เราจะใช้ไฮโดรมิเตอร์มาวัดให้ดูเลยนะคะ เพราะว่า ตัวนี้ป้าหมูภูมิใจนำเสนอมาก นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันถึงขีดสีเขียวเนี่ย มันถึงขีดสีเขียวเพื่อนๆเห็นไหม มันถึงขีดสีเขียวนะคะ เห็นไหมด้านเดี๋ยวป้าหมูจะให้ดูตำแหน่งที่มาร์กไว้นะคะ มันได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆนะ ถ้าไฮโดรมิเตอร์มันไม่หลอกเรานะ ป้าหมูใช้ประจำนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าอันนี้อยากจะเอามาโชว์ให้เห็นเลยว่าไวน์บ๊วยอุเมชูเนี่ย มันได้แอลกอฮอล์สูงกว่าไวน์ทั่วไปนะคะ เพราะว่าในบ๊วยมันจะมีแอลกอฮอล์ที่เราดองเหล้ามาแล้วนะ มันจะได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกเลยนะคะ ร้อนท้อง ร้อนคอ วูบวาบ เพื่อนๆเรียกร้องให้ป้าหมูช่วยทำการแปรรูปบ๊วยอุเมชู ก็คือบ๊วยที่เหลือจากการดองเหล้านะ วันนี้ป้าหมูก็ทำคลิปวิดีโอให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์บ๊วยอุเมชูนะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ ป้าหมูเป็นห่วงค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ